ทำไม
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขออนุญาตน้องเงินมาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพวกเอ่อพวกพี่ๆหรือพวกป้าๆเนี่ยโอ้ดูอดอยากนะฮะเออช่วงนี้ดูอดอยากมากเลยนะฮะ
เอ้า แนะนำตัวเองกันสักนิดนึงขอขอหนึ่งคำให้ได้เสียงกรี๊ด
อ่ะแนะนำหน่อยลูก
สวัสดีครับผม
เออเดี๋ยวนะคะแถวด้านหน้าขอเคลียร์แถวด้านหน้าพี่บอยแขนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนั่งก่อนนั่งก่อนหนู
นี่พวกเราหล่อนมาสายหล่อนมาบางคนได้ยังไงหล่อนก้นหัวลงไปเดี๋ยวนี้
เอาไปอ่ะหนึ่งห้าสี่สามสองแนะนำตัว
อ่ะ
ออกัสวชิรวิทย์ครับ
นั่งลงลูกนั่ง
อ่าต่อไป
ซีเฟียครับผม
เค้กนะครับน้องเค้ก
โอเค เออไม่ต้องตื่นไม่ต้องไม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะลูกนะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
โอ้โหออกมาแป๊บเดียวเหงื่อออกเลยลูกเอ้ย
เจ๊เจ๊ขออนุญาตกัปตันหรือยัง
ฮะ
เออ
เจ๊ขออนุญาตกัปตันหรือยัง
ไม่เป็นไรเจ๊ฟ้าสองเลย
เฮ้ย เอ้าห้าสี่สามสอง
ผมไว้นวัฒน์พึ่งงดงามครับ
โอ้ยเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวขาติด
ติดอะไรติดอะไรติด
ด้วยดิ จับขา
โอ
โอ้ย
้ ยจะขนาดนั้นลูกคะนั่งลงค่ะลูกเดี๋ยว
นี่ ฉันถามเลยเข้าได้เข้าเข็มไปเลย
อ่า
นี่สรุปในเรื่องอ่ะเธอกับเงินจะได้กันไหม
เฮ้ย
ตอบไปเลย
โอ้ย
เออตอบมา
เอาสั้นๆเลย
ตอบมาเดี๋ยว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 แล้วไว้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขา
ยังก่อนลุ้นด้วยไง
ไว้ไม่เกี่ยวอะไรกับเขารุ่นใหญ่เลย
ตกลงยังตกลงยังในเรื่อง
อยากรู้อยาก
บทสรุป
ต้อง ต้องรอติดตามจริงๆครับ
อ๋อ
ฉันเบื่ออีพวกนี้ไม่ยอมพูดความจริงถ่ายเสร็จไปแล้วก็ไม่ยอมบอกก็บอกไปสิว่ามี
น้องเทค
love scene สี่ฉาก บอกไปสิ
เจ๊ เจ๊ไปถามน้องได้ยังไงว่าน้องเขาได้กันหรือเปล่าเอาแค่เดี๋ยวเดินให้พี่ดูพี่ก็จะรู้ว่าได้หรือเปล่าลูกเดินสิ
เออ เอา น้องเทคน้องเทคน้องเทคมีคู่จิ้นกับบ้างไหมไปจิ้นกับใครบ้างไหม
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
ครับครับผมนิวครับ
นิวน้องนิว
เออ
น้องนิวเป็นยังไงนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนี่พวกหล่อนโรคจิตเนาะผู้ชายเขาได้กันก็กรี๊ด
น้องนิว
ฉันเบื่อจริงๆเลย
ไม่ได้ได้
ฮะ
สนิทกัน เออนะอ่ะส่วนน้องไว้น้องไว้เป็นยังไง กับ
เออไว้
กับกัปตันสุดท้ายเป็นยังไง
ไว้ ไว้บอกแม่บอกแม่มาตรงๆลูกสารภาพกับแม่มา รักกัปตันหรือขนาดไหน สารภาพกับแม่มาว่ารักกัปตันขนาดไหน
อ๋อรักรักมากครับ
แต่เดี๋ยวก่อน เราถ่าย ถ่างให้เห็นจอข้างหลังเรามีช็อตเด็ดหลังเวที
ไว้อะรักกัปตันมากเหรอฉันไม่เชื่อหรอก
อ่า อ่ะนี่แต่เมื่อกี้หลังเวทีมีช็อตเด็ดอ่ะเดี๋ยวรอภาพเตรียมภาพ
อ่ะ ดู
เอาไหนไหนล่ะไหน
เข้ามา
ภาพ
ล่ะ
อ้าว
อันนี้คืออะไรถามหน่อย
นี่เดี๋ยวมาดูนั่งอยู่หลังเวที
อ๋อแฟนคลับเอามือไปตบหัวเขา
มือ มีมือขยันมาช่วยขยี้รู้ว่าไว้นั่งอยู่ไงมือก็โป๊ะปะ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 เป็นยังไงไว้ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
นั่งอยู่แล้วมีคนตบหัวครับ
โอ้ตาย
นี่ไอ้ตบหัวไว้ยังพอว่าไอ้ฉันน่ะโดนด้วยเนี่ยไม่เข้าใจ
นึกว่าเป็นศีรษะของไว้ไงใครนั่งอยู่ตรงนั้นนะพัวมาโอ้โห เออ
ดีดีนะ
อ่ะอ่ะเราหุบกันได้แล้วหลังจากเราถ่าง
อ่าหุบหุบหุบทีนี้ประเด็นคือว่า
เออ
Love Sick สองเนี่ยแค่ สองจุดหนึ่ง นะ
สองจุดหนึ่ง
กำลังจะลาจอมอเดิร์นไนน์ทีวี
อืม
แล้วสามคนนี้จะไปยังไงล่ะจะไปเล่นอะไรต่ออ่ะเอาเอาออกัสก่อน จากนี้ไปมีผลงานอะไรอีก
เออผลงานหลังจากนี้
ยังไงต่อ
ฝากหน่อยฝาก
ครับสำหรับออกัสก็มีออกงานแล้วก็ทางก็มีหนังติดต่อเข้ามาสองสามเรื่องครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อ่าน้องเทคน้องเทคฝากผลงานในอนาคตหน่อยครับหลังจากนี้
ครับก็ก็ยังรับรับงานงานอีเวนต์อยู่นะ
รับงาน
แล้ว
อ่
อีเวนต์
ก็
า
โชว์ตัว
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็รอ ผู้ใหญ่เขา
รอคอเรื่องละครเรื่องใหม่
อ่าอ่ะส่วนไว้
อ่ะส่วนไว้ไว้บอกไปเลยว่าไอ้ที่ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเนี่ยเมื่อไหร่ออก
เฮ้ย ไม่มี
อ๋อถ่ายคู่กับกัปตันอ่ะที่บอกไปเลยถ่ายคู่กับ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 กัปตันอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
เอาไม่มีนะคะ
อ่ะทิ้งท้ายฝาก Love Sick หน่อยครับ
ก็ฝาก Love Sick ด้วยนะครับ เหลืออีกไม่กี่ตอนแล้วก็จะจบแล้วนะครับ
เสียใจไหมจะจบแล้วเสียใจไหม นี่ฉันมีข่าวดีมาบอกจบแค่ซีซั่นนี้เดี๋ยว
เออ
สองจุดสอง มาอีกปลายปีโอเคไหม
วันนี้ขอบคุณน้องทั้งสามออกัสเทคแล้วก็ไว้นะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ จ้าขอบคุณทุกคนนะคะน้องออกัสอย่าเพิ่งกลับบ้านนะคืนนี้เราต้องไปกินกันก่อน
ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเทค
กินอะไร
กินข้าวไง
อ๋อกินข้าวเหรอ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขออนุญาตน้องเงินแล้ว
แหม เอออ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าความบันเทิงยังรออยู่ส่งตรงจากอุบลราชธานี
ค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เอาล่ะ